พริกดิบพี่น้อง ได้บักแตงพี่น้อง บักแตงก็สัน บักเขือนี่ก็ยุบออกไปเนี่ยล่ะ ยุบให้พี่น้อง <laughs> 10 บาทก็ได้บักหลายพี่น้อง ยามบักเขือ หัวบักใหญ่หนักๆ ก็ได้บักพริกแห้ง บักพริกดิบพี่น้อง ได้ทั้งบักพริกแห้ง ได้ทั้งบัก 20 บาทพี่น้อง แตงนี่ก็ 20 บาทพี่น้อง บักแตง 20 บาท ได้บักเขืออีกพี่น้อง บักเขือก็ 10 บาท บักเขือนี่ก็ยุบออกไปเนี่ยล่ะ ยุบให้พี่น้อง <laughs> 10 บาทก็ได้บักหลายพี่น้อง ยามบักเขือ เอาเนื้อมาขั่วพี่น้อง ได้ครึ่งกิโลพี่น้อง โอ้ นี่แหละแนวได้ยายลี่ ส้มผักพี่น้อง โอ้ ส้มผักก็อยากเหลืองแน่ล่ะพี่น้อง มาแต่ตลาดพี่น้อง มาแต่ตลาดก็ได้อิหยัง ได้บักพริกพี่น้อง 20 บาท 20 บาทพอซื้ออยู่พี่น้อง เอาเนื้อมาขั่วพี่น้อง ได้ครึ่งกิโลพี่น้อง โอ้ นี่แหละแนวได้ยายลี่ ส้มผักพี่น้อง โอ้ ส้มผักก็อยากเหลืองแน่ล่ะพี่น้อง หลายพุ้น 20 บาท ได้บักพริก 20 บาทพี่น้อง ได้กะหล่ำปีพี่น้อง หัวละ 19 บาทพี่น้อง แตงนี่ก็ 20 บาทพี่น้อง บักแตง 20 บาท ได้บักเขืออีกพี่น้อง บักเขือก็ 10 บาท มาขั่ว เท่านี้ล่ะพี่น้อง ตลาดก็ได้ จักสิซื้อหยังพี่น้อง กินอยู่สองคนพี่น้อง ปลาทูนี่พี่น้อง ได้เนื้อมาขั่วก็ครึ่งกิโลพี่น้อง พี่น้อง ได้เนื้อมาขั่วก็ครึ่งกิโลพี่น้อง บักเขือ 10 บาทเบิ่งพี่น้อง หลายคือกัน 10 บาทพี่น้อง บักเขือนี่ 10 บาทนี่ บักหลายคือกัน หัวบักใหญ่หนักๆ ก็ได้บักพริกแห้ง บักพริกดิบพี่น้อง ได้ทั้งบักพริกแห้ง ได้ทั้งบัก 5 บาท หัวบักใหญ่บักหนักพี่น้อง หัวละ 15 บาท หัวบักใหญ่พี่น้อง หนักๆ หนักๆ พี่น้อง ได้ปลาทูพี่น้อง เอาปลาทูมาป่นกินกับผักกะเดาพี่น้อง บักเขือคือว่าเพิ่นเอิ้นบักลิน บ่ บ้านเพิ่นเอิ้นบักลินก็มีพี่น้อง ยายลี่ยังทันได้เมี้ยนอยู่ ซื้อมาทันได้เมี้ยนอยู่ ซื้อทั้งบักพริกดิบ บักพริกแห้งพี่น้อง หัวบักใหญ่หนักๆ ก็ได้บักพริกแห้ง บักพริกดิบพี่น้อง ได้ทั้งบักพริกแห้ง ได้ทั้งบักหลายอยู่ เบิ่งบักพริกก็ได้ 20 บาทพี่น้อง 20 บาท หลายอยู่พี่น้อง แต่ของบ้านๆ เลยพี่น้อง แตงก็แตงไทบ้านพี่น้อง แตงก็แตงไทบ้าน บักแตงนี่ก็หลายพี่น้อง 20 บาทก็ได้ ว่าคือสิแซ่บ คิดอยากพี่น้อง มากินนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ พี่น้อง สิเฮ็ดเพื่อจ้า มาแต่ตลาดพี่น้อง มาแต่ตลาดก็ได้อิหยัง ได้บักพริกพี่น้อง 20 บาท 20 บาทพอซื้ออยู่พี่น้อง มาแต่ตลาดพี่น้อง มาแต่ตลาดก็ได้อิหยัง ได้บักพริกพี่น้อง 20 บาท 20 บาทพอซื้ออยู่พี่น้อง บักเติบอยู่พี่น้อง ตลาดก็ได้ของหลายอยู่ ของหลายอยู่ หลายอย่างหลายแนวอยู่ ตลาดน้อยๆก็หลายเติบอยู่พี่น้อง ตลาดก็ได้ของหลายอยู่ ของหลายอยู่ หลายอย่างหลายแนวอยู่ ตลาดน้อยๆก็หลายขั่ว เท่านี้ล่ะพี่น้อง ตลาดก็ได้ จักสิซื้อหยังพี่น้อง กินอยู่สองคนพี่น้อง ปลาทูนี่ เอาเนื้อมาขั่วพี่น้อง ได้ครึ่งกิโลพี่น้อง โอ้ นี่แหละแนวได้ยายลี่ ส้มผักพี่น้อง โอ้ ส้มผักก็อยากเหลืองแน่ล่ะพี่น้อง บักพริกแห้ง บักพริกสุกพี่น้อง บ่แม่นบักพริกดิบ บักพริกสุกพี่น้อง เนื้อมาขั่วพี่น้อง ได้เนื้อมาเติบอยู่พี่น้อง ตลาดก็ได้ของหลายอยู่ ของหลายอยู่ หลายอย่างหลายแนวอยู่ ตลาดน้อยๆก็หลายขั่ว เท่านี้ล่ะพี่น้อง ตลาดก็ได้ จักสิซื้อหยังพี่น้อง กินอยู่สองคนพี่น้อง ปลาทูนี่พี่น้อง ได้เนื้อมาขั่วก็ครึ่งกิโลพี่น้อง มาขั่ว เท่านี้ล่ะพี่น้อง ตลาดก็ได้ จักสิซื้อหยังพี่น้อง กินอยู่สองคนพี่น้อง ปลาทูนี่ 5 บาท หัวบักใหญ่บักหนักพี่น้อง หัวละ 15 บาท หัวบักใหญ่พี่น้อง หนักๆ หนักๆ พี่น้อง บักเขือ 10 บาทเบิ่งพี่น้อง หลายคือกัน 10 บาทพี่น้อง บักเขือนี่ 10 บาทนี่ บักหลายคือกัน 5 บาท หัวบักใหญ่บักหนักพี่น้อง หัวละ 15 บาท หัวบักใหญ่พี่น้อง หนักๆ หนักๆ พี่น้อง หลายอยู่พี่น้อง แต่ของบ้านๆ เลยพี่น้อง แตงกะแตงไทบ้านพี่น้อง แตงกะแตงไทบ้าน บักแตงนี่ก็หลายพี่น้อง 20 บาทก็ได้ บักพริกแห้ง บักพริกสุกพี่น้อง บ่แม่นบักพริกดิบ บักพริกสุกพี่น้อง เนื้อมาขั่วพี่น้อง ได้เนื้อมาหลายอยู่พี่น้อง แต่ของบ้านๆ เลยพี่น้อง แตงกะแตงไทบ้านพี่น้อง แตงกะแตงไทบ้าน บักแตงนี่ก็หลายพี่น้อง 20 บาทก็ได้พริกดิบพี่น้อง ได้บักแตงพี่น้อง บักแตงก็ซัก ได้ปลาทูพี่น้อง เอาปลาทูมาป่นกินกับผักกะเดาพี่น้อง มาคั่ว เท่านี้ล่ะพี่น้อง ตลาดก็ได้ จักสิซื้อหยังพี่น้อง กินอยู่สองคนพี่น้อง ปลาทูนี่ ปลาทู ปลาทูนี่ก็ 20 บาทพี่น้อง ก็โตบักใหญ่คือกันพี่น้อง ได้เนื้อมาคั่วพี่น้อง ได้เนื้อมาคั่วก็เคิ่งกิโลพี่น้อง เอาเนื้อมาคั่วพี่น้อง ได้เคิ่งกิโลพี่น้อง โอ้ นี่แหละแนวได้ยายลี่ ส้มผักพี่น้อง โอ้ ส้มผักก็อยากเหลืองแน่ล่ะพี่น้อง มาแต่ตลาดพี่น้อง มาแต่ตลาดก็ได้อิหยัง ได้บักพริกพี่น้อง 20 บาท 20 บาทพอซื้ออยู่พี่น้อง บักเขือนี่ก็ยุบออกไปเนี่ยล่ะ ยุบให้พี่น้อง <laughs> 10 บาทก็ได้บักหลายพี่น้อง ยามบักเขือ พริกดิบพี่น้อง ได้บักแตงพี่น้อง บักแตงก็สัก ปลาทู ปลาทูนี่ก็ 20 บาทพี่น้อง ก็โตบักใหญ่คือกันพี่น้อง ได้เนื้อมาคั่วพี่ ได้ปลาทูพี่น้อง เอาปลาทูมาป่นกินกับผักกะเดาพี่น้อง บักเขือ 10 บาทเบิ่งพี่น้อง หลายคือกัน 10 บาทพี่น้อง บักเขือนี่ 10 บาทนี่ บักหลายคือกัน อีหลีว่าอันหาตึกบ่ได้ ตึก <laughs> แหบ่ได้ก็เอาไปหลายอยู่ เบิ่งบักพริกก็ได้ 20 บาทพี่น้อง 20 บาท ที่ว่าคือสิแซ่บ คิดอยากพี่น้อง มากินนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ พี่น้อง สิเฮ็ดเพื่อจ้า ปลาทู ปลาทูนี่ก็ 20 บาทพี่น้อง ก็โตบักใหญ่คือกันพี่น้อง ได้เนื้อมาคั่ว ทูมาป่นพี่น้อง มาป่นกินกับผักกะเดาพี่น้อง กินกับผักกะเดากับนึ่งกะหล่ำปี กินบักแตงนี่พี่น้อง คือสิแซ่บยายลี่ บักเขือ 10 บาทเบิ่งพี่น้อง หลายคือกัน 10 บาทพี่น้อง บักเขือนี่ 10 บาทนี่ บักหลายคือกัน ขายอยู่พี่น้อง แต่ของบ้านๆเลยพี่น้อง แตงกะแตงไทบ้านพี่น้อง แตงกะแตงไทบ้าน บักแตงนี่ก็หลายพี่น้อง 20 บาทก็ได้พริกดิบพี่น้อง ได้บักแตงพี่น้อง บักแตงก็หลายพุ้น 20 บาท ได้บักพริก 20 บาทพี่น้อง ได้กะหล่ำปีพี่น้อง หัวละ 10 บักเขือ 10 บาทเบิ่งพี่น้อง หลายคือกัน 10 บาทพี่น้อง บักเขือนี่ 10 บาทนี่ บักหลายคือกัน ที่ว่าคือสิแซ่บ คึดอยากพี่น้องมากินนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ พี่น้องสิเฮ็ดเพื่อจ้า ที่ว่าคือสิแซ่บ คึดอยากพี่น้องมากินนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ พี่น้องสิเฮ็ดเพื่อจ้า หลายพุ้น 20 บาท ได้บักพริก 20 บาทพี่น้อง ได้กะหล่ำปีพี่น้อง หัวละ 10 เอาเนื้อมาคั่วพี่น้อง ได้ครึ่งกิโลพี่น้อง โอ้ นี่แหละแนวได้ยายลี่ ส้มผักพี่น้อง โอ้ ส้มผักก็อยากเหลืองแน่ล่ะพี่น้อง เอาเนื้อมาคั่วพี่น้อง ได้ครึ่งกิโลพี่น้อง โอ้ นี่แหละแนวได้ยายลี่ ส้มผักพี่น้อง โอ้ ส้มผักก็อยากเหลืองแน่ล่ะพี่น้อง เติบอยู่พี่น้อง ตลาดก็ได้ของหลายอยู่ ของหลายอยู่ หลายอย่างหลายแนวอยู่ ตลาดน้อยๆก็หลายพุ้น 20 บาท